พี่ก็เลยศึกษาเรื่องนี้แต่ไม่ได้เข้าวัดนะคะพี่ไม่ได้เน้นพิธีกรรมนะคะแต่ว่าไม่ได้ต่อต้านจะเข้าวัดก็ยินดีไม่ได้ต้องขวนขวายว่าต้องไปปฏิบัติธรรมนุ่งชุดขาวแล้วก็นั่งหลับตาแต่ว่าพี่นำเอาแก่นของคำสอนนั้นเนี่ยมาพิจารณากับวิถีปฏิบัติว่ามันสามารถที่จะเข้ามาเชื่อมต่อกันได้อย่างไรและถ้ามีโอกาสเนี่ยพี่ก็สอนยกตัวอย่างมาเผื่อจะงงอย่างหลักพรหมวิหารสี่เนี่ย มันมีสี่เรื่องรู้ไหม
สี่เรื่องเลยจะพี่ลองพูดก่อนอันหนึ่งเดี๋ยวพูดอันแรกมาแล้วจำได้เลย
เมตตา
เมตตาอะไรนะอีกอันหนึง
<laughs> สองอันนี้กรุณา
อุเบกขามุทิตา
<laughs> มุทิตาอุเบกขาประมาณนั้นแต่ประเด็นก็คือเช่นนี้เลยอย่างที่คุณโชคเป็น เราไม่จำเป็นจะต้องให้คนมาท่องว่าพรหมวิหารสี่คืออะไรแล้ววันนี้เราตื่นนอนตอนเช้ามาฉันจะใช้หลักนี้มันคืออยู่ในร่างกายของเรานี่แหละแล้วก็ในวิถีประจำวันของเรา อย่างหลักเมตตาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือการที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคุณโชคกับพี่อย่างเงี้ยค่ะคุณโชคไม่ได้เป็นคนที่เดือดร้อนอะไรพี่ไม่ได้เห็นว่าคุณเป็นคนที่เดือดร้อนอะไรแต่พี่เมตตาเมตตาในที่นี้ก็คือว่าชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นเท่านี้แหละไม่ได้ว่าเพราะคุณเดือดร้อน สามารถที่จะให้การสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่อย่างวันนี้คุณมาทำคลิปกับพี่แต้มนะคะในเรื่องของมาสัมภาษณ์พี่แต้มซึ่งไม่ทราบว่าจะได้ประโยชน์ใดๆหรือเปล่าพี่ก็ให้คุณเต็มที่ในสิ่งที่คุณถามคุณถามอะไรมาพี่ก็ตอบหมดนั่นแหละให้เต็มที่โดยตอนนี้โฟกัสของพี่อยู่ที่คุณแม้ว่าพี่มีเรื่องเยอะแยะหลากหลายที่กำลังจะต้องไปทำต่ออันนี้ก็เมตตาเนาะเมตตาในมุมที่ว่าเราทำในหน้าที่ของเราต่อคุณเมตตาต่อคนที่อยู่เท่าๆกันไม่ได้มีอะไรที่ด้อยหรือเด่นไปกว่าเรา กรุณาเนี่ยมันเริ่มอีก step หนึ่งก็คือการที่เราให้ความช่วยเหลือกับคนที่ด้อยกว่าเรา อาจจะเป็นในเรื่องของ ลูกน้องเรา หรือคนที่เขามีความเดือดร้อนถ้าเราให้ความช่วยเหลือให้ความใส่ใจให้การดูแลเขาอย่างนี้มันก็คือกรุณายกตัวอย่างพี่ดำเดินเข้าโรงแรมมาพี่เห็นพนักงานยิ้มดีใจสิ่งที่พี่ดำทำก็คือไปตบหลังตบไหล่เขาว่าดีเนาะช่วยกันนะเดี๋ยววันที่27กันยาเราจะเปิดโรงแรมกันแล้วนะเป็นยังไงสบายดีนะมันก็คือเป็นการที่เราให้ความกรุณาบวกทั้งเมตตาด้วยกับสิ่งที่เขาเป็นใครต้องการความช่วยเหลือพี่ก็ยินดีที่จะให้มุทิตาคือการที่เราชื่นชมกับคนที่เขาเก่งกว่าเราดีกว่าเราอย่างเช่นเพื่อนเราได้รับการโปรโมทหรือว่าเพื่อนนักบริหารด้วยกันได้รางวัล CEO of the Year เราไม่ได้เราก็ชื่นชมยินดีว่าเขาได้เนาะดีจังเลยอ่ะเขาน่าจะมีความสุขนะเขาจะน่าทำอะไรได้ดีอันนี้คือหลักมุทิตาเราก็ทำทุกวันโดยที่ไม่ต้องท่องว่าวันนี้ฉันจะมุทิตานะหรือครูบาอาจารย์เราก็มีมุทิตาจิตให้ได้สุดท้ายอุเบกขาคือทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องวางว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกอุเบกขาก็คือการวางเฉยกับสิ่งที่ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขแล้วก็มีการมาดูแลตัวเองให้เราไม่ไปวุ่นวายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเราไม่ว่าใครจะสุขมากทุกข์มากหรือว่าอย่างไรเราก็ต้องมีอุเบกขากับตัวเราเราก็ต้องวางเฉยกับสิ่งเหล่านั้นได้ถามว่าพอเราเข้าใจว่าหลักมันคือแบบนี้ ต้องเข้าวัดหรือเปล่า อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยคือหลักอิทธิบาทสี่นะ ตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้เริ่มต้นที่พี่แหม่มพูดเสมอเสมอในการคุยกันก็คือว่าเราต้องเริ่มต้นจาก purpose คือเราต้องรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร มันคือฉันทะนั่นแหละ ฉันทะคือการที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าเราจะทำในสิ่งนี้ให้ดี แต่อย่าไปยึดติดกับผลลัพธ์นะ เพราะบางคนเนี่ยมีหลักฉันทะมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรดีจริง ๆ แต่ว่าเรายึดว่าผลลัพธ์ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วพอมันไม่เป็นตามที่เราตั้งใจไว้เราจะรู้สึกไม่ดี ฉันทะคือทำเต็มที่วันนี้ตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็มี purpose ของพี่ว่าพี่จะทำอะไร พี่ต้องการจะสร้าง impact อย่างงู้นอย่างนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกัน หลักที่สองพอฉันทะเสร็จแล้วมันต้องทำยังไง อยากอย่างเดียวไม่ทำได้ไหม แล้วมันจะเกิดไหม วิริยะก็คือทำลงมือทำในสิ่งที่อยาก วิริยะในบทบาทที่เรามีนะคนไหนที่มีหน้าที่ต่างๆ ก็ทำไป พี่กลับไปบ้าน พี่ก็ไม่เป็น CEO แล้วพี่เป็นแม่ พี่ก็ต้องมีวิริยะในการเป็นแม่ให้ดีที่สุด วิริยะเสร็จก็ต้องมีจิตตะ เพราะว่าวิริยะอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องโฟกัสด้วย คุณต้องโฟกัสว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่ ทุกคนมีสิ่งที่อยู่รอบข้างเราเต็มที่เป็นร้อยอย่างพันอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องมีจิตตะว่าตอนนี้คุณกำลังโฟกัสเรื่องนี้ จิตตะคือความจดจ่อในสิ่งที่เราต้องการจะทำให้ดีที่สุด สุดท้ายแล้ววิมังสาเป็นยังไง วิมังสาฟังดูอาจจะเป็นศัพท์ที่ยากนิดนึง วิมังสาคือการที่เราตรวจเช็คตัวเองเสมอ ว่าทำ self evaluation เสมอว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วมันดี หรือยังดีพอหรือเปล่า เราควรจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้มันดีขึ้นได้ไหม ถ้าเราไม่มีวิมังสาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเคยได้ยินไหมคะว่าคนหลงทิศอะ เวลาที่เรามีความมั่นใจในตัวเองมากๆแล้วเราไม่มีวิมังสาไม่ตรวจสอบตัวเองเลยว่าเราเดินถูกทางหรือเปล่าเนี่ยเราอาจจะผิดในสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันสะสมสะสมไปนานๆเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งผิดใหญ่โต อย่างยกตัวอย่างมีชายคนหนึ่งมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากว่าเป็นคนที่มีทักษะในการเดินทางสูงมาก เดินยังไงก็ไม่ผิดจะไปทิศเหนือเดินไปผิดไปแค่องศาเดียว นิดเดียวองศาเดียวไม่รู้สึกเลย วันที่2ผิดไปอีก1องศา2องศาแล้วนะ90 วันนี้กลายเป็นอีกทิศหนึ่งแล้วนะ ถ้าเป็น180 วันนี่คือเดินลงใต้ไปเลยนะ จะสังเกตว่าถ้าเราไม่มีวิมังสาในการตรวจสอบตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราผิดโดยที่เราไม่รู้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วมันกลายเป็นผิดที่เราแก้ไขไม่ได้ อันนี้ก็คือหลักการทำงานเมื่อกี้ที่พูดตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ตอนนี้ที่เราคุยกัน มันก็คือหลักอิทธิบาทสี่เหล่านี้พี่ก็ใช้แบบนี้ทุกวัน มันจะดีแค่ไหนทีเดียวถ้าทุกคนรู้ว่าทำแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับมัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อนิจจังทุกขังอนัตตา คือมันไม่มีอะไรแน่นอนให้คุณยึดติดได้ วันนี้พี่แต๋มทำเรื่องนี้สำเร็จ วันรุ่งขึ้นอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ เราก็จะได้ เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่เราทำวันนี้ตรงนี้ให้ดีที่สุดอนาคตมันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยมากมายหลักธรรมของพี่แต้มเนี่ยแก่นของมันเราต้องรู้ด้วยอย่าทำแต่พิธีกรรมแล้วลืมแก่นจริงๆแล้วเนี่ยคุณโชคก็ทำอยู่ทุกวันนั่นแหละเพียงแต่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรแค่ไหนอย่างไรแต่พอตอนนี้มันตกตะกอนเพราะว่ามันเริ่มรู้แล้วเข้าไปศึกษามากขึ้นแล้วเราจับประเด็นเหล่านี้มาได้จริงๆแล้วมีอีกมากมายถ้าจะให้พูดอย่างมรรคมีองค์8อย่างเงี้ยพูดได้เยอะเลยคนเราเนี่ยตั้งท่าตอนแรกเนี่ยเราต้องตั้งให้ถูกเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกที่เขาพูดกันเนาะอันนั้นแหละคือหลักอะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็คือว่าถ้าตั้งเป้าถูกแล้วเนี่ยเดินต่อไปมันก็จะมาแล้วล่ะนี่แหละมันเป็นหลักธรรมที่มันมีความสวยงามของมันแล้วถ้าปฏิบัติได้ปฏิบัติชอบอ่ะก็มีความสุขกับมันได้โดยที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายที่เรา ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจก็ไม่ได้เดือดร้อน